มาปล่อยปลากันค่ะ
ข้าพเจ้าเด็กชายธีระอัดอังกูล
อายุ
อายุ 7 ปีได้ปล่อยปลาจำนวน 7 ตัว
ตัว
เต่าหนึ่งคู่
ปล่อย เต่า1คู่
ปล่อยเพื่อ
นี่ผมอ่านเอง
ครับ
ปล่อยเพื่อให้เป็นที่พึ่งแก่ตัวเอง เพื่ออุทิศกุศลให้แก่ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลาย ตัวเป็นที่พึ่งขอให้นำความสุขและโชคลาภมาให้ข้าพเจ้า ตัวที่ให้กับศัตรูและเจ้ากรรมนายเวรจงนำเอา สันทุกข์
สัพพทุกข์
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ เพราะ
เสนียด
เสนียด
จัญไร
เจ็ดเสนียดจันไรออกไปจากข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้พระแม่ธรณีพระแม่คงคาเทพเทวดาเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสักขีพยาน รับทราบกุศลเจตนาของข้าพเจ้า และคุ้มครองชีวิตสัตว์ให้ปลอดภัยจนสิ้นอายุขัยด้วยอำนาจ ของกุศลผลบุญนี้จงสะเดา
สะเดาะ
เคราะห์ร้ายของข้าพเจ้าให้กลับกลายเป็นดีมีความร่มเย็นเป็นสุขประสบความสำเร็จหมดหวัง ใน สิ่งที่พึ่งปรารถนามีความเจริญความก้าวหน้า มีชีวิตสดใสสุขสดใสตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ
ปล่อยปลาหมอ7ตัวค่ะ
ว้าวปลาเยอะแยะเลย
7ตัวค่ะลูก
ปลาเยอะแยะเลยครับ
ไหนรักชาติดูรักชาติดู
ปลาเยอะแยะเลย
มีเต่า2ตัวค่ะ เห็นไหมคะ เห็นเต่านั่นไง นั่นไง เขาขยับแล้วค่ะ เขาลงน้ำแล้วค่ะลูก
แล้วตัวแล้วอีกตัว
โอเค
อีกตัวล่ะ อีกตัวล่ะครับ
ลงไปแล้วลูก ขอให้น้องรักชาติสุขภาพแข็งแรงนะลูก ขอให้น้องมีชีวิตที่ดีนะค ขอให้น้องปลอดภัยนะคะ มีชีวิตที่ยืนยาวนะลูก สุขภาพแข็งแรงนะ เรียนเก่งๆนะลูกนะ มีสติปัญญาดีนะลูก คุณแม่อวยพรให้ลูกพบแต่สิ่งดีๆนะลูก ทำแต่ความดีนะลูกนะ เป็นคนดีนะ
อย่าอวยพรเลย
ทำไมอ่ะ ไม่ให้อวยพรอ่ะ
ปลามันกินด้วยกัน